โอ้น่าน่าน่าของแท้ที่ผ่านมานะครับ
มี มีมีมีเลขเลขเลขเลยเป็นหก
โอ้ยยังยกขึ้นสูง
โอ้ยอย่ายกสูง
เออปูเออ
หก
เออ
ขออนุญาตปูนี่แหละ
หก
ครับ
หกสองหกสองศูนย์
อืม
โอ
นี่ก็เก้าเก้าศูนย์
้ ไหนครับไหนครับ
นี่นี่
อันนี้ตัวอย่างนะครับ
มีเลขสองหกเก้าสองที่ผ่านมา
อันนี้คือของงวดที่แล้วเหรอครับ
อันนี้งวดที่ผ่านมา
อืมเก้าเก้าสองศูนย์นี่แหละ
ออกมือว่านนี้
นี่ ก็ทำอีกก็เป็นอย่างนี้เลขจีโอ้
อืม
ยามได้ก็ได้แต่อันเก่าบ่ปู
ยเก้าศูนย์ เก้าเก้าเบิดกับซากนี่ไง
เบิดกากซากเลย
อืมเก้าสองศูนย์เหมือนเดิม
อันนี้
เก้าสองศูนย์เหมือนเดิม
อันนี้ปูนามันยังทับไว้ปูก็จะออกขอเอาหน้าเพิ่นเอาออกมาแบบนี้
อันนี้เอางวดใหม่มาปู
เพิ่น เพิ่นเพิ่นยังทับไว้บ่ให้ไปจริงไปใส่นะ
ครับครับโอ้ทุกงวดบ่ปูที่เห็นปูยาเพิ่นสินั่งทับไว้
แม่ง ทุกงวดนี่ อืมออกเก้าศูนย์
โอ้ย
ยังทับไว้เก้าสองศูนย์
ให้ปู่กับย่านั่งทับไว้ให้บ่
โอ้
มันเอาเขียนสูบผีเขียนไว้ออกตัวนี้ออกตัวนี้เห็นไหม
ค่ะ
ออกตัวนี้
ออกตัวนี้มันดำนะเก้าศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์
โอ้
เห็นป่ะถ้าผู้เฮ็ด
อันนี้
นะครับ
ผู้เฮ็ดเสร็จแล้วผู้ก็สิเผาสิ่งเผาแล้วก็เฮ็ดไม้แบบนี้
ค่ะ
เครื่องวันนี้สิเผาถิ่มเลยที่ครับ
ให้เป็นยังกันไปกองสลากที่ไม่จริงเลยละที่กักนี่ละ
โอ้
อยู่อิงติ่งเนาะปูเนาะ
ก็คือว่าเอาเอาเอาทูบอะไรเขียนนะครับ
พวกนี้ผีเนี่ย
ทูบผีเขียน
เขาถึงรู้ป่ะทีนี้ออกเหมือนเดิมสองปูปูก็เหมือนกันก็สั่งไม่นั่งทับได้สองที่
ปู่ก็นั่งทับเหมือนกัน
ปู ปูก็นั่งทับได้เหมือนกันปูเออปูก็นั่งทับเหมือนกันนี่ของปู่ก็ตัวนี้เหมือนกัน
ครับ
โอ้
เก้าศูนย์กับเก้าศูนย์หกออกถึงเก้าศูนย์สองตัว
โอ้
ของปู่
ครับ
แต่ของย่าเนี่ยออกสามตัวเก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
เหมือนกันไม่มีไม่มีไปไหนใจตรงตรง
อยู่อิงติ่ง
งวดนากับเยาตรงตรง
ครับ
ที่กัน
เอาสาธุสาธุงวันนาก็ตรงๆคือกันเด้อพี่น้องแต่ว่ามือนี้มือนี้ปูเพิ่นบ่ทันเฮ็ดนะครับ
นี่ แมม มามา
ปูสิเฮ็ดมื้อใดก็ปูย้ำให้พี่น้องพี่เพิ่นฟัง
สิบสี่สิบสี่หอดสิบสี่
วันที่สิบสี่
อืมแมน
สี่มกราเนาะปู่
แมนสี่มกรา
ตอนเช้า
จะวันที่สิบสี่เนาะ
สามโมงกว่า
หรือตอนบ่ายสามโมงกว่า
ตอนเช้าสามโมงกว่า
ประมาณเก้าโมงกว่าๆเนาะครับพี่น้องเอฟ
แมนแมน
ซีครับเก้าโมงกว่าๆเด้อ
อืม
พิมพ์รอไว้เลยทางทีมงานทางพศ
บางคนก็ให้น้ำมือให้ใบซื้อใบคนนึงก็ให้ใบซื้อก็ให้น้ำถืออยู่ถือ
ทุกท่านทุกๆช่องนะครับ ครับ
บ่บ่ได้บ่ได้ซื้อจนได้ให้พุ่นบ่ค่ะ
ให้ความเสียดายแฮง
จะได้โอกาส
อืมอืม
โอ้
อืมบางคนก็ถือ
เอฟ ซีว่าอยู่
ถือเขาก็บ่ถือก็ถือคือว่าฟ้อนเนี่ยฟ้อนจนหลงมือ
โอ้ฟ้อนจนหลวงผู้ถือก็ได้ผู้
ก่อนจนหลง
อืม
บ่ถือนี่ให้ย้อนบ่ปู่
อืม
ก่อนจะลงซื้อกันมาพวก
อืมห้องก้าคือว่าว่าผีเขาได้สิ
สา ธุ
โอ้
โอเค
ค่ะ
โอ้
ได้ให้ย้อนพุ่นเนาะ
แม่นแม่น
ดีใจน้ำผู้บันทึกเนาะ
แม่น
รอบนี้กองฉลากสะเทือน เพราะว่าสามตัวสิแตกอีกว่า
อืม
บางในงานงวดที่ผ่านมาเจะมือนางไหเห็นบ่ครับ
ปู่
แม่นแม่น
จะเมื่อนะ
โอปอก็เขาว่าเบิ่งท้องหลายโอปอบอกครับเบิ่งเขาว่าอยู่
ค่ะ
ว่าโอ้ย เพิ่นกะเพราะว่ามันสับสนเพราะว่าขอขอได้ไหมว่าขอเอาเยอะๆเน้นๆเลย
ค่ะ เอาเน้นๆเลย
อืม จะเน้นเน้นเน้นเลยวันนี้ก็โอ้ได้เดี๋ยวบอกเขาให้อาจารย์ส่งให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ เดี๋ยวบอกเขาให้
ครับจำช่องไว้เด้อครับ
วันนี้คักคักเด็ดเด็ดตัวนี้สามตัววันนี้เอาคักคักเลย
คักคักเลย
ครับพี่น้อง
คักเด็ด
แม่น
เด็ดๆ
มือ
คือ
เลย
สุดท้ายบ่ได้มาตามเนาะเก้าศูนย์ตัวเดียว
คือคือ คือคือสัญญาผีเนี่ยสัญญาผีเนี่ยสัญญาผีเลย
สัญญาผี
อืม
อืม
สัญญาผี
โอ
อืม้ ไพวันเอาเงินมาให้อีเอาเงินไม่อีเอาโอเคเอาตามสัญญานะ
อืม
อาจารย์
อืม
คือไผถือต้องมาเลี้ยง
เลี้ยงเพิ่น
คันบ่เลี้ยงนี่บ่ได้ว่าติปู
เพิ่นสิเพิ่นบ่ได้กินมันเสียด
เพิ่นบ่ให้ถือเพิ่นบ่ให้ถือเลข
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถึงเพิ่นหาบัวเพิ่นกิน้
โอ คือเลี้ยงผีบ่ปู
คือมหาปูไอ้ปูก็เขาส่งปูปูก็หาบัวเยอะบัดนี้
โอ้เพิ่นสิต้องปู
อืมแม่น
อ้าวฟังเด้อไผถือมาเลี้ยงเพิ่นเด้อบาทนี่พี่น้อง
มาเป็น เอานี่บ่บ่ได้ตัวอย่างนี้เห็นจริงๆมันต้อง
ครับ
จะเป็นผลหมากรากไม้จัง
ครับผม
เราไม่ได้เขียนไม่ไม่ได้เขียนหลังเออ
ซี่บ่ปู
ออกด้วยเขียนมันก่อนออกด้วย
โอ้ใส่
ครับ
ครับเขียนไว้ก่อน
ปูใส่ปู
นี่
ออกครับ
ชัดๆปู
ออกตัวนี้เห็นไหมนั่น
ครับ
ออกตัวนี้ว่าซั่น
มันดำเขียนออกตัวนี้มันเห็นไหม
โอ
ปูเขียนไว้เลยว่าให้เพลงผีเขียนมา
้
ทับไป
คักคัก
ปูหัน
ทับก้อนนี้ออกเลย
อีหลีคักอีหลีปูเห็นคักเห็นแน่
อืมมาเนี่ย คักคักมาคักมาปูคักคักมันเฮ็ดได้นี่มันเนี่ย
เออ
เออ
ใช้ขันน้ำมันต์อีกมัน
ค่ะ
เนี่ยคักบ่มัน
โอ
เตีย้งเตียงสิบนาที
คักปานนั้น
เตียงสิบนาทีมานี่นี่
ค่ะ ลงต่ำๆ
ก็เป็นนี่หกศูนย์สองหกศูนย์ตัวนี่โค้งโค้งตัว
เฮ็ดจากรอบก็ได้แต่ตัวเก่าที่ค่ะ
ตัวนี่ตัวเก่าตัว
หกศูนย์สองเก้าศูนย์สองนะปูเนาะ
นั่นคือเก่าแต่ว่าห้วย แม่นตัวนี่มา
โอ้มานั่งเฮ็ดมือเลข
ปูมาเบิ่งอยู่ตอนมือเลขออกถือหลายมันปู
ปูก็มาเฮ็ดกับปูก็ปูก็ตกใจอ่ะมันคือมีแต่ตัวเก่าๆแต่ว่า
กันแม่นเฮาได้มาทายมือเลขออกนี่สิ
ครับ
คือเป็นตัวอื่นเนี่ยว่าแปลกๆอยู่เนี่ยกวางเต็มอ่อนโฮมโพ
ถือหลาย
นี่ตัวเก่ามันบ่ครับ
เดี๋ยว มีเก้ามีแต่เก้าศูนย์กลมโพเต็ม
เนาะเก้าศูนย์เนาะกลุ่มมังกล้อง
ครับ
อ่ามีแต่เก้าศูนย์เต็มโฮมโพก็ไม่โฮมเก้าศูนย์
อยู่พุ่นน่ะ อัน ตัวนี้บ่ได้ออกซ่องเนาะมือมือเลขออกเลยเห็นบ่ปู
เอามือนี่มือแยกออก
บ่ได้ออกซ่อง
เฮ็ดตอนเที่ยงมือเลขออก
บอก
โอ
แม่งก่อนเพียง้
ปูบ่โทรเอาทางซ่องมาทายไว้มือเลข
นี่ตอนเที่ยง มือนั่นซุ่มเพิ่นมาเบิ่งนี่ถือมัดบ่ปู
ก่อนเพียง เถือกทุกบังเถือก
อืม
ครับเนาะ
ชุมมาเบิ่งเถือกเบิด
ถึกเบิดเนาะ
มาเอาซอกก็ถือเพื่อ แปดพัน
โอ
บ่หลายผู้เฒ่าเนาะ
้ดีใจนำเด้
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าโอ้
อ
อืมเคยเอาเงินเดือนทุ่มเท่าเด้อผู้เฒ่า
ดีใจน้ำเพิ่น
บัด
โอ้
เอาเงินเดือนทุ่มเลยครับ
เงินเดือนผู้ละผู้ละหกร้อยผู้ละเจ็ดร้อยอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้ยผู้เฒ่าทุ่มเอาเงินเดือนทุ่มเลยว่าซั่น
ว้า
ผมก็จะขึ้น
ปูว่า
เดี๋ยวขึ้นคนอยู่เดี๋ยวขึ้นขึ้นอยู่เป็นมา
ค่ะ
มาเป็นบ้านลังนี่เป็นว่าเป็นบ้านเป็นบ้านเสียวมันลังนี่ว่าท่านเขียนล้มตีบึนบึนบึนมาผู้เฒ่าผมว่าเป็นญาติท่าน แต่ญาตินั้นมันก็เพิ่นนั่นแหละ
อืม ลมตีเวินเวินเวินมา
มามื้อนี้จะให้ปูเอาก็เพิ่นเปิดไปก่อนเนี่ยให้ปูแหล่ปูแหล่
มื้อนี้มันมาปู
มันก็จะยกเพิ่นเฮ็ดปูแหล่
โอ้ให้มากระทายกก่อนเนาะมื้อนี้ให้เพิ่นเฮ็ดไปก่อนแต่เลขส่วนของปูหันคือเลขเชือกนั่น
อืม อืม
คือวันที่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับพี่น้องที่พิมพ์รอไว้เลย
นั่นแต่ว่า เอาเนาะอันนี้เนาะ
ครับครับครับอาสาธุสาธุขอบคุณ
ครับครับเอามา สัญญา